ไม่ันอ้วอมามใช่ปนี่อ่ะหมถือยุ้ยฮใครกลัวนั่นเลยเนาะใครกลัวก็สั่มในนางนาอพี่น้องเห็นแต่นางตอนเช้าได้แบบีะกรรกรพกับพวกเดง้งดิฮ้พี่น้องเลยนด้นเด้เอาสีเอาเป็นบางย่างไปก่อนเนาะอ่าพี่น้องเลย เสียงเนาะทำบ่อเข่าไว้ในนี่ก็โอ้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยมาเข่าเลยมาเข่ามันอ่ะเปียกคือเก่าเลยสิเนาะมาเอาไปก่อนเนาะนะแต่จริว่าเอาเข่าไปหน้องเลยไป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 ทำพอตกบ่ได้บ่โบห็นว่าข้าเดียวได้เนาะต้อเติมเนาะ Thì đây là hậu này. Úp. À. Úp. Thấy. Thả tu. Úp. <laughs> <bản> <laughs> โอ้ยลมต้นี้มาเข่าเลยเนาะออ่าๆๆไปไปๆไปกันไปกันเห็นเลยบ่ะอเอาหามออกไปเลยแบกได้ไหแบกได้บ่อึ๊บจะอ่าจะไอ้ดีเอาเาเนาทางสร้างเพื่อนกันมันโตผลลินกับโมเดอยร่ยูไปเอาไเนาะไอ้นั่นมาอยากเล้เพื่อนอะไร ลุยเลยเพื่อนการพี่น้องเลยโอ้อโตเอ่าอจหายเจ้าขอเงเพื่อนได้อยู่เนาะสร้างสร้างแข้งคอาเลยเนาะ <c oughs> จะหายเจ้าขอเงเพื่อนได้มีมองอยู่ของเช้าสร้างกัแข้งคนเลยโอเเนาะเออเออทำอะไรดีพี่น้องเ,อยเลยเนาะโอหแน่นการเนาะหวานต่อเลยทางเหมือนกนันเนาะ รถเบาไวเพื่อนจะไปไนเนาะผู้ดีเย็นนะเนาะผู้ดีเย็นจากบัวหอนผู้ดีเย็นเนาะโอ้ยขักแน่ดี าเป็นหน่อยเนอะกา,ารสร้างมันจะแบบลุยเลยเป็นหน่อยเนะอะอย่าหายใจของเพื่อนได้อยู่เพืนก็ได้ชุบผ้าชุบคนนี่น่สาสร้างยังไรก็เปียกเลยเนอะลุยไปก่อนเลย ม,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 มันจงเย็นเนาะมันจะเย็นเป็นปว่เใ้่ไหมวันน้ใ่สิย่อตัวนี้ึ้นเลยบ่อนะย่อเสาตัวนี้วเอาแคนพากันลุยเล่ยองเนาะโคตรโเลยขลทขังทกแน่นดีผนกันเลยบวบเลย เนาะอ้พอหวยในกะให้รู้พอได้เอาเข่าอย่างลงเนี่ยนะบอเซนกันพี่หนอยนะมันนี่นสร้างเพื่อนเนาะสร้างเพื่อนกะลุยเลยพี่น้องเอยเนาะอยากให้เจ้าของเพือนได้อยู่เพื่อนกัน้ากันเห็ดเลยโอ้ไม่น่าไงขากี้นี้ หนาชิปซองเ้ยไม่หน้าชิซองหน้าชิหาเนาะไม่หน้าชิหาที่เลยม่ก็ยงเดืออยู่ประมาณชิหรือนี่แหละเนาะเาครบลงนพรมเลยอ ดู้ม,มันงัดดิมันเป็นน้ปากมันปากปากเขา,าปากเขาว่านะเขาปากมันมือตรงมันก็ได้มันก็เดยงัดกันเดี๋ยวก็ตึ๊บตึ๊บใ อออขอเอาขอทางนั้นก่อนเนาะแก่งคนให้เลยโอเคดีพ <laughs> าคิ้วใช่อ่ะใช่พาคิอวใช่ này bạn đi bao, 2000, 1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 000, Chạy lên 1000, แกงคนเลยเหมือนกันนแข่งลยลหน้แข่งคนดิเ <laughs> ฮ้แข่งคนไปแย่งเนาะลำหน้แข่งคนละบาไเ้แข่งคนแยงาตงมัคนเหอแค่นี้อะอยู่มเป็นน้ำาบ้า้าบ้าอีาม่มันมันมันามันอย่างงัดเลย màu hung, bay gay đi phi long đấy, nó bộ nó, nó nhảy ngang đi bộ jack quá, hoa sa, tiền sa hoa, bộ thiêng, ờ, nó toàn nhảy nhảy nó เอาไงขึ้นไปพุูนมันยังสิได้เพรามันกว่วงอยู่ได้มันงาดกันสิซื้อเออดน

thì nào nó à, hả tiền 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 này tiền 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 để tiền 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 Đi tiền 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 đi tiền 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 à à, à. nhà gói cả quá một cái rồi đấy à ôi trời trời hơi động, nghề này cần lùi đấy nghề này cần lùi nằm đấy hả? choán con choán con, sẽ phền na. ô, ใจ้าโอ้เนาะให้กวามามมาใช่ป่นี่อ่ะอาอยนอ้ใครกลัวนั่นเเนาะอใครกว้ก็ส้ำในนังนาะพี่น้องเห็นแต่นางตอนเศ้าด้แบบสีฮะกาการาพกักแดงแ่ดอไนอเลยคนเด้อคนเด้อเอาสีเอาเป็นบางอย่างไปก่อนเนาะอ อยเคาทำบ่เขาไว้ในนี่กัโอ้เอบร้อยแลเรียมาเข่าเลยมาเขานะเปียคือก้าวอลเดีาเอาไปก่อนเนาะงว่าเอาเข่ากินอาเลยไปไปไปไต

อ้าวอ้าวอ้าวป้าทูโออ้าต้องขอบใจขอบใจทางบอพมีอะไรเด้อน้อกงกังกันลมให้เฮ้ยพี่น้องเลยแม่อันนี้อันมามากก่าเด้อแล้วก็ไข่แต้นึ่งอ่าแล้วก็มีอันนี้เครื่องครัวในนี้เด้ออ่าเครื่องครัวมีอ่าท้มปลาปลาแหกอ่าเมคก,กี้ปลาก,กระป๋องพริกเป้งนัว พรไปเลยะยนเี่ยพี่น้องเนาะอ่าเป็นชุดเครื่องคัว uh, อ mm ่าพรบไปเลยแล้วก็มีอันอันนี้นะไฟไฟโซล่าได้ไหมเด้ออ่า uh, ซ mm hmm. ื้อไฟโซล่ามาพ่มหลอดนึ่งฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดเป็นบ่นี่ลูกชายให้เป็ีนบ่อฮะเอ่ออะไรอันอออาเบบ่อ่ม ไฟคมไฟสว่านนี่เนาะไอ้เนาะนีไฟเนาะไฟไฟเวบานฉากด้วยตะเวินหรือว่าแจ๊กไฟไฟไฟโซล่าเนาะโซล่านี่แหละพี่น้องเยเนาะอ่โอ้ยพวกเราดีใจทั้งแม่พี่น้องเยเนาะอันนี้ให้แต่ว่าให้เขาลอกมึงแล้วอ่ามันมันหุ้มอยู่เดี๋ยวเปิดมัึงไปใช่นี่ อจ้าเลยน่แจ้งเลยเนาะแจ้งยังกว้างข้าก็ยังหนี่เนาะโอ้บ่มีนะตัวนี้เนาะเอดยโดยโดมีข่อเว้นอะไรกันมือะไรกันอนเลยำมุ่งเลยโ้โดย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 ดตนขมุ่ง้เมีแต่เสียบส้ายใช่เลยกัตากแดดไว้เด้อยังมันแดดเด้อ อ่านี่แต่เครื่องมันอยู่ในนี่แหละเด้อใหดเป็นเลยวะให้เป็นให้เป็นให้เป็นบอสอ่าอ่าเอาแล้วจะจังประกอบเลยบ่มอะไรเด้ออันนี้อันนี้เป็นแพงแพงมันเลยแพงตาแดดตัวนี้เด้อมีแต่อ่าหาหมองติดตั้งมักหมองใดกับติดตั้งหมองนั่นเด้ออือืมไปเนี่ยเอาเนี่ยเข้าไปใน่ผู้เดียวจะโยกเข้ามาให้ไปนี่ให้โยกเข้าไปใน่ผู้เด้ออันนี้ก่อนค่อยท้ามฮะค่อยท้ามก่อนไง อันนี้แหละเ้วม้าเห็ดเขาเขาใช้เครงขังนาะคโดยโดยแม่นี่เขาใส่มันจะมีน็อตนี่มันจะมีน็อตประกอบใส่นี้เด้ออ่ามันจะมีน็อตเข่านี้ค่ะแจกแบบใช้เครื่องขังเลยมันมีแล้วจักทางระเบือเฮ้ยเจ้เจ้อันนี้เห็ดเป็นแบบอะไรคือแบบอีฟ้าเลยโอ้มามาเดี๋ยวว่าใช้ประกอบให้เห็นไหมมาม่าเฮ้ยเอาใส่แก้ใส่แล้วน่ากันนะแก่บริเวณบริเวณในน้ำมังกนเนาะ เ่ไหมใเอาออกวบผมเคยเคยมีแต่ปเปลี่ยนได้เนาะน่อะ,น,น,น,ะนี่ <c oughs> มนไม่ไ่ <c oughs> <c oughs> น้ยฮ่า่ักแน่ดี <c oughs> ด่เสียบเสียบไวยก่นอนอ่ตัวนี้เปิดว่าอ่าใส่หออออาตัวนี้เปิดตัวข้างนี้ปิดคนเบิ้ง ที่เขียวดิวีที่เขียวมันเป็นออโต,โต้ตัวน่นะนเดี๋ยวเ้าปิดตัวนี้เนาะแมนโอ้โเดี๋ยวปิดเปิดไดี๋ยวพิจา้ณาเลยเนาะให้เป็นวะแล้วนคนมึงเยอะปิดตัวน่ะเปิดเปิดเฮ้ปิดโอเคอ่ามีแต่ว่าเวลามันแหล,แหลกแล้วก็เอาไปตากแดดไว้เด้อ อ่าเจ้ดเจียงเอาหม่องใดงมาหม่องใดกันเจ้าบังเอาหม่องนั่นเด้ออ่อันนี้เป็นน็อตที่ว่าเขาใส่ฮะเอาเอาขาตั้งไงเด้อประกอบเขานี่เด้ออ่าโอหข้าพนกำลังมากเลยพี่น้องเลยโอ้ยเนาะถ้ามันจะมีอีกรอบนหนึ่งใช่ใช่เดี๋ยววงกลมกินนี่เดี๋ยวล้วนบอใช่ใช้ใช่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยากมันอยากมันอยากตีแต่มันมืดเด้อขับมาไหนมันมืดเด้อ มันก็ดหุ้งเล่นหน่อยพิจยวาไอพิจยว่ามันบามันบามื่อด้อ่ะเขาเป็นนั้นแพงมันเนาะนเออมันมันจะมีหลอดแยกอยีกทางหางไ,ได้น,นี่ออนออไปิดเปิดได้ไปเนาอะไรเนาะนีเอาที่ใส่ต่อเข้าไว้ในเฮรื่องเอาที่พ่วงมานอกก็ได,ได้เออเอ,อ่านี่มันจะเป็นหลอดหุ้งเลน่นอ,อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเราไปยอ่อเอาเข่าก่อนเด้อ

าลยโอเคตัประตูโอ้ยลมตันีมาเข่าเลยเนาะไปกันไปกันไปเลเอาเอาหามเอาไเลยเบ้ออ๊บจะเดี๋ยวห้เพิ่นเอาไว้เดี๋ยวไปเอาห้เพิ่นก่อน nhỏ <tôi> đây đi, võ ừ, vẫn thử chẳng là bật phu đi phun tốt nó, nào, quá võ hả, anh em anh em, mình phải ra bảo con nó bao hay na, ơi, ừ. nào, nào, ผ้พลังคักเท่นีเพิ่มเพิ่มผ้าลังเพิ่มพลังเอาคือว่าเอาเครื่องมาครบแล้วพี่น้องเลยเนาะโดยฮะอ่าไรกแลกว่าพอมีเลยโดยคือว่าเครื่องห้าบนแล้วแล้วจะเรียนสมุนอยู่นั่นเพิ่งในแรกบาทนี่โดยดู ทักแน่ลี้นี่พ no. ี่น่อยเนาะโอ <Ooh. S 2> ้เทียข่าไว้ใน้าแร้ว่้เนาะอยาเี้เนาะโอ้สลักคุเลยแห้งอย่างนี้เนาะมาเอาเอาไอ๋อ ข้างแข่งรถทีเจ้าปลาโลลิด่งมันเทโลลิดโลลิดอันวันที่เขาเอามาใส่แล้วมันตกก็ขับสวนบ่เป็นว่าเท้าตอกออกชื่อมาแล้วเทาตอกออกแล้วเทาอือเทาแต่งอันนั้นดิเฮาเทาแต่งอันสวนรู้จักใส่ดิอือแต่งกระซาศใส่ตัวนั้นน่ะมันมันหมุนมันหมุนเลยมันหมุนรวยเลยตัวนั้นน่ะอ่าแพงบ่แพงบ่ก โลลิตดี๋ยววะก็ประมาณหาซิบังกี่นแหละออ๋ประมาณหาซิบังกีมาแปลงเองแค่ไหนช่างแปลงนั่นก็หัวงานโดยโดยมันไม่ได้หัวปะตตหงออยู่น่ะเนาะโอ้ดูดิมุ่งมุ่งกับคนในคนในเบื้องเนาะคนในพิงเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยให้กันดูแบบอ่านั่นและเนาะเอาถือว่าเครื่องคองเฮากะอ่าได้ย่อลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวสิเอาเงินให้ทางแ่เพิ่นพร้อมนําพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอาให้ทางแม่เก็บเงินแต่ก่แม่บ่แม่เก็บ ให้ลูกก็ไ <toward> ด <stage> ้เอาให้แ <coś> ม <rawd Moder> ่ครับก่อนให้แม่ครับก่อนเนาะเป็นจำนวนเงินสี่แสนเด้อสี่แสนพี่น้องเอลยเนาะเป็นเงินของทางแม่เคพ่อจีเด้อให้ถงให้ไทยไหวงำจำเป็นกระใสเด้อโดยตลอดชีวิตงลูกโบลานอยู่างเงี้ยบ่งกน้อยเองอย่แงเงี้ยโดยแทบจะอะไรเลยโอ้ย

ขอให้นุ่มนคนยืนเนาะทั้งผู้ใหญ่ก็ดีก็ทั้งอ้ก็มาซ้มาเมื่อนี้เนาะมาเย็่ยามน้องชายและหรือว่าลูกหลานก็ให้อ้ายกะสุขภาพเข้มแข็งอ่าเชับมาอนี่กกะมาอนี่กะวันวันจันทร์วันที่สิบสาม เงินเจ็ดชงพันชาวหาเนาะโดยโดยกะเขาเอี ah ่ยวนทั ah ้งอ ah ้ายแล้วก็ทั้งพ่อหรือว่าแม่บอกผักเงินว่ามามอบให้มือนี่กะชีใช้กีบเนาะเออเครื่องเขาคลองน้ำเนาะถือว่าได้รับแล้วเนาะโดยเอาอยู่ดีมีแห้งเด้อบันเด้อเนาะอ่าถือว่าเครื่องของฮ้อกะนี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะมอบ แิ่คนเป็นที่ร้อยแล้วมีได้สิพากันกลับก่อนบัดนี้เด้อ่าไปเย็ไปงานต่อก่อนเด้อโดยโดยโดยเพื <w 3> ่อ yeah. <No. laughs> no. ้มีโอกาสเดี๋ยวสิไปมาเยี่ยมใหม่เด้องาโดยโดยไปไปเนาะอ่าพี่น้องไปป๊าเอ้าแห้งเนาะอยู่นี่เนาะอยู่เนาะอยู่นี่เนาะพนตกเนาะอ่าฮะพี่น้องเลยเนาะ ทางซางเพื่อนกะลุยเลยพี่น้องเไงเนาะตุ๊กคนลิ้นกะอ่าบม่ได้อยู่ใดเศาอ่าท้อไปไปที่ห้อเกากะช่ได้ขอตัวรำลาไปไรบาทนี่เนาะที่ไปเวียกต่อก่อนเนาะทางมาพามีทีไปป้ายได้ไปนี่ได้พอมีเลยมาลุยแข่งคนน้ำตาลคนเช่าไรไรบาทดิเช่าอยู่ไหนยังว่าเช่าขาดไปไหนเนาะ โอ้แต่ผ้าห้องค่ายลังอยู่พี่น้องเลยย่านได้น้อหวาดเชียวอยู่ได้พี่น้องเลยโอเคโอเคเดี๋ยวไปเชิญทางออกก่อนเด้อโดยโดยโดยอ่าวันนี้ก็ถือว่าแข่งผ้าแข่งผลต้องกันเนาะขอบใจทางมพอมีเพันอ่ากั้งกันโหม่ไห่เมื่อกี้กะคนเคลื่อนคนคลองลงมาพี่น้องเลยโอ้ยเนาะไปไปเฉยดีอ่าพี่น้องเลยไปพี่น้องเลย าเราก็ได้มอวเครื่องมอว์ของให้เพื่อนเป็นทีมห้อยแล้วพี่น้อยเนาะเขาไปได้ช่างเรื่อเรื <laughs> อเค้โอเคไป <laughs> พี่น้อยเหอะเนาะดูดีไม่แห้งบ่ทุกทานทุกคนเด้อเนาะ,ะคนอื่นกะขอบคุณขอบคุณทางไมเคพอจีเนาะที่มอบหมายให้ทางบ่แสนเป็นสะพานบุญให้ซื้อเครื่องเข้าของมาให้ทางครอ,อบครัวแม่นาง เนาะอยู่กับลูกชายสองคนนะถือว่าามอบเครื่องมอบของเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอให้อยู่ดีมีแห้งมิตรคุมสุขคุ้มเจริญเด้อสุขก,กายสุขใจเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหลังรังปรารถนาขอให้มีแต่คุ้มสุขคุ้มเจริญเนาะรับมือน,นี้ทางโมเซนขอตัวลำลาไปก่อนสบายดีพี่น้องเหญ่เนาะ